วันนี้เวลา 19:32 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เพื่อทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อมซึ่งมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร 72 เกริกไกรเทิดไท้เหนือเกล้าเจ้าพระทัยสยาม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อมบทละครนอกเรื่องสังทองนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์มีเค้าโครงเรื่องมาจากสุวรรณสังฆชาดกในปัญญาสชาดกถือเป็นหนึ่งในชาดกพุทธประวัติเป็นนิทานพื้นบ้านในภาคเหนือและภาคใต้ซึ่งได้กล่าวถึงสถานที่ต่างๆในเนื้อเรื่องทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทยสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้คงอยู่กับคนไทยตลอดไป ละครนอกพัฒนามาจากละครชาตรีเดิมมีตัวละครเพียง 3-4 คนผู้แสดงเป็นชายล้วนต่อมาเมื่อการแสดงแพร่หลายขึ้นมีการเล่นเรื่องต่างๆมากขึ้นจึงต้องเพิ่มตัวละครตามเนื้อเรื่องทำให้มีผู้แสดงเป็นหญิงเพิ่มขึ้นการแต่งกายมีการประดิษฐ์ชุดที่พิเศษมีความงดงามด้วยการปักดิ้นเลื่อมแพรวๆศีรษะสวมชฎาและรัดเกล้าตลอดจนกระบังหน้ารูปต่างๆทำให้มีความประณีตงดงามขึ้น การไร่รำด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงว่องไวจังหวะการร้องและการบรรเลงดนตรีค่อนข้างเร็วเพลงร้องส่วนมากเป็นเพลงชั้นเดียวหรือสองชั้นที่มีจังหวะรวบรัดการดำเนินเรื่องเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วยเพลงร่ายนอกแทรกความตลกขบขัน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงระบำรำฟ้อนถวายพระพรด้วยใจรักและภักดีจากนั้นพระราชทานพระบรมราชโองการให้ประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยศิลปินแห่งชาติผู้กำกับการแสดงและครูผู้ฝึกซ้อมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ วันนี้เวลา 19:38 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาขอนแก่นตั้งอยู่บริเวณเทศบาลตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น หอดูดาวแห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดสร้างขึ้นเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับประชาชนและสถานศึกษาในท้องถิ่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวิชาการที่สำคัญของภูมิภาคกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ไปสู่ประชาชนไทยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม อีกทั้งยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการด้านดาราศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านในเขตภูมิภาคลุ่มน้ำโขงด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านดาราศาสตร์ที่ส่งเสริมให้ผู้ชมได้มีปฏิสัมพันธ์และเรียนรู้ด้วยตนเองเช่นการเคลื่อนที่ของทรงกลมดาราศาสตร์ในหลายช่วงคลื่น Electromagnetic Astronomy ดาราศาสตร์ในช่วงคลื่นวิทยุการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์และอุกกาบาตและ Space Lab นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเรื่องการสำรวจดวงจันทร์อาทิ Mission to the Moon First Man on the Moon Moon Landing and Exploration และ Space Suite ภายในพื้นที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติมีอาคารท้องฟ้าจำลองเป็นระบบ full dome ดิจิทัลใช้ซอฟต์แวร์ฉายดาวที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติพัฒนาขึ้นจัดฉายภาพยนตร์ดาราศาสตร์เสมือนจริงให้ผู้ชมได้เรียนรู้เรื่องการดูดาวหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกเดือนรองรับผู้ชมได้ 80 ที่นั่ง ทั้งมีอาคารหอดูดาวติดตั้งกล้องโทรทัศน์ชนิดต่างๆสำหรับสังเกตการวัตถุท้องฟ้าและเก็บข้อมูลงานวิจัยทางดาราศาสตร์อาทิกล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.7 เมตรเปิดออกได้ 180 องศาสังเกตท้องฟ้าได้รอบทิศทางและกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กอีก 6 ตัวการจัดสร้างหอดูดาวแห่งนี้มีประโยชน์ช่วยให้ประชาชนในส่วนภูมิภาคของประเทศเข้าถึงความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ได้สะดวกมากขึ้นช่วยให้เข้าใจจักรวาลและโลกและตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งในโลกปัจจุบันและอนาคต ในวันนี้เวลา 8:41 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีการศึกษา 2566 ณ อาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเป็นวันที่ 2ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน 2,983 คน ปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นครบ 61 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยซึ่งยังคงมุ่งสู่วิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยวิจัยและพัฒนาชั้นนำระดับโลกโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้จัดให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกลุ่มพัฒนาวิจัยระดับแนวหน้าของโลกโดยมหาวิทยาลัยได้สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามนโยบายของประเทศและองค์การสหประชาชาติส่งผลให้ได้รับการจัดอันดับ The Higher Education Impact Ranking เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ2ด้านคือด้านการยุติความหิวโหยและด้านการศึกษาที่มีคุณภาพและเป็นอันดับ 97 ของโลก นอกจากนี้มหาวิทยาลัยมีความมุ่งมั่นในการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวเป็นศูนย์กลางด้านการวิจัยและการพัฒนาการศึกษาด้วยนวัตกรรมของภูมิภาคและประชาคมอาเซียนศูนย์กลางด้านการแพทย์และการแก้ปัญหาสุขภาพภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึง มุ่งสู่การพัฒนาเมืองน่าอยู่และเมืองอัจฉริยะสร้างนวัตกรรมเพื่อความเข้มแข็งของชุมชนและความผาสุกของสังคมโดยสะท้อนค่านิยมด้านการอุทิศเพื่อสังคมต่อไป เวลา 12:47 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทอดพระเนตรโรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคิดค้นและพัฒนาขึ้นเมื่อปี 2564 เพื่อผลิตและให้บริการผลิตแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนและแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนและเป็นศูนย์กลางและเป็นศูนย์การเรียนรู้และสถานที่สหกิจศึกษาให้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์แบตเตอรี่และพลังงานใหม่ซึ่งเป็นหลักสูตรด้านแบตเตอรี่ระดับปริญญาตรีแห่งแรกของประเทศไทย โอกาสนี้พระราชทานพระราชโองการให้นายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายระบบกักเก็บพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด 25 กิโลวัตต์ชั่วโมงพร้อมระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ขนาด 10 กิโลวัตต์สูงสุดจำนวน 1 ชุด ระบบกักเก็บพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่แบบเคลื่อนที่ได้ขนาด 5 กิโลวัตต์ชั่วโมงจำนวน 2 ชุด และแบตเตอรี่สำรองแบบพกพาขนาด 2,600 มิลลิแอมป์ชั่วโมงจำนวน 130 ชิ้นเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจากวัสดุสู่การผลิตเซลล์แบตเตอรี่ นิทรรศการจากเซลล์แบตเตอรี่สู่การใช้งานและกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ตั้งแต่การผลิตขั้วไฟฟ้าการประกอบเซลล์แบตเตอรี่แบบกึ่งอัตโนมัติคัดเลือกและจัดกลุ่มเซลล์แบตเตอรี่การผลิตแพ็คแบตเตอรี่สำหรับระบบกักเก็บพลังงานและการทดสอบความปลอดภัยของแบตเตอรี่ตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันผลิตแบตเตอรี่ 2 ชนิดคือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจากแกลบและขยะโซลาร์เซลล์เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการนำวัสดุเหลือใช้มาพัฒนาเป็นส่วนประกอบของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีจุดเด่นด้านการเก็บพลังงานไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพและความทนทานสูง และแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากแร่เกลือหินเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาแบตเตอรี่โดยใช้โซเดียมซึ่งเป็นธาตุที่หาได้ง่ายและราคาถูกแทนการใช้ลิเธียมซึ่งมีต้นทุนสูงและหาได้ยากกว่าแบตเตอรี่ทั้งสองชนิดนี้มีจำหน่ายแล้วภายใต้ตราสินค้า KKU Volt พลังงานและความผลงานและความสำเร็จสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานและเพิ่มศักยภาพของประเทศไทยในอุตสาหกรรมพลังงานยุคใหม่ต่อไป เวลา 17:26 นาทีวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชโองการให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระและท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาดังนี้ นายธีรพัฒน์ตันสุวรรณนนท์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2558 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์ควอนตัมอินฟอร์เมชันจากมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูแคนาดา และนายบัญชารัตนมัทุบงศ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2563 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวรรณคดีอังกฤษจากมหาวิทยาลัยแลนคาสเตอร์สหราชอาณาจักร วันนี้เวลา 14:19 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรสมณศักดิ์พระราชาคณะเจ้าคณะรองซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เลื่อนอิสริยฐานันดรพระเทพวชิรญาณขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิรญาณโสพลวิมลศรีลาจารนิวิทวิปัสสนานุสิทธิคณาจารย์ไพศาลศาสนกิจดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังป้องกันชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติโดยมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจณจุดตรวจการม่วงมีกองกำลังนเรศวรอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จากนั้นเชิญไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจณฐานปฏิบัติการบ้านไม้ลันอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองกำลังนเรศวรรับผิดชอบในการป้องกันชายแดนและผลักดันการละเมิดอธิปไตยของกองกำลังต่างชาติโดยมีพื้นที่รับผิดชอบ2จังหวัดคือจังหวัดตาก5อำเภอชายแดนและจังหวัดแม่ฮ่องสอน7อำเภอชายแดน ต่อจากนั้นเชิญไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจณฐานปฏิบัติการบ้านอรุโนไทยกองกำลังผาเมืองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ และเชิญไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจณฐานปฏิบัติการปางหนุนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย กองกำลังผาเมืองปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในเขตจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพิษณุโลกรับผิดชอบชายแดนตั้งแต่รอยต่ออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจนถึงรอยต่ออำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกกับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยรวม 24 อำเภอชายแดน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 6,000 ชุดไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุและผู้มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดสกลนครเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความหนาวเย็น ที่จังหวัดนครพนมณหอประชุมที่ว่าการอำเภอวังยางองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 3,000 ชุด จังหวัดนครพนมแบ่งการปกครองออกเป็น 12 อำเภอในช่วงฤดูหนาวราษฎรได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทุกปีโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ติดริมน้ำติดลำน้ำและในถิ่นทุรกันดารห่างไกลราษฎรที่ขาดแคลนเครื่องห่มกันหนาวได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ฤดูหนาวปีนี้มีราษฎรต้องการเครื่องกันหนาวกว่า 93,000 คนซึ่งจังหวัดได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนแจกจ่ายไปแล้วกว่า 15,500 ผืน ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 3 คนณหอประชุมอาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนครจังหวัดสกลนครเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 3,000 ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครแบ่งการปกครองออกเป็น 18 อำเภอในช่วงฤดูหนาวได้รับผลกระทบจากความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมมาจากประเทศจีนประกอบกับลักษณะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะและด้านหลังเป็นทิวเขาภูพานที่ปะทะลมเมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนพัดผ่านหนองหานทำให้มีอุณหภูมิลดลงมากซึ่งฤดูหนาวปีนี้มีผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพและผู้ด้อยโอกาสต้องการเครื่องกันหนาวกว่า 213,000 คนทางจังหวัดได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอากาศหนาวต่อไป จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 3 คนราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น วันนี้ช่วงเช้าที่แปลงศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โรงเรียนพระดาบสตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางเป็นประธานพิธีเปิดงานวันดินโลกประจำปี 2567 โดยมีรองเลขาธิการกปร.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีจัดโดยสถานีพัฒนาที่ดินสมุทรปราการกรมพัฒนาที่ดินร่วมกับมูลนิธิพระดาบสภายใต้หัวข้อ Caring for Soils Measure Monitor Manage ใส่ใจมาตรฐานตรวจวัดจัดการดินดีอย่างยั่งยืนเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและพระราชทานพระราชดำริด้านการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกซึ่งคณะกรรมการบริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติได้ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณโดยเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงได้รับรางวัลนี้และองค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 เป็นวันดินโลกหรือ World Soil Day ในงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพเรื่องดินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริด้านการพัฒนาดินเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ตามสภาพพื้นที่เกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของดินทั้งมีการจัดแสดงงานวิชาการด้านต่างๆอาทิพันธุ์หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำช่วงบ่ายที่ห้องประชุมหนึ่งมูลนิธิพระดาบสองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางโดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการปัจจุบันมีจำนวน 16 โครงการเช่นโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพ การดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสในการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าจำนวน 66 ไร่เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ปัจจุบันดำเนินการปรับปรุงพื้นที่จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำปลูกหญ้าแฝกและทดลองปลูกข้าว วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามเป็นวันที่2ในการนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน พร้อมสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยโดยมีผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยกว่า 400 คนเข้ารับฟัง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยในการวางแผนพัฒนาร่วมกันในอนาคต ในการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดินสร้างบัณฑิตและคนในท้องถิ่นให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัย โอกาสนี้องคมนตรียังได้รับฟังการบรรยายสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมซึ่งเป็นการบ่มเพาะนักศึกษาให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรม โดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น วันนี้ณศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดงานประจำปีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตลาดนางเลิ้งซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-19 ธันวาคม 2567 เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 19 ธันวาคม 2567 ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเดิมตั้งอยู่ณบริเวณด้านหลังวังนางเลิ้งซึ่งเป็นวังเดิมของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ต่อมาประมาณปี 2505 ได้รื้อถอนศาลและนำกระถางธูปมาวางณศาลเจ้าภายในบริเวณตลาดนางเลิ้งพร้อมจัดสร้างพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อเป็นที่สักการะบูชาและยึดเหนี่ยวจิตใจแก่ราษฎรในชุมชนแห่งนี้ วันนี้ณโรงเรียนป่างิ้ววิทยาอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทานจำนวน500ถุงและกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน200ใบ ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีแพทย์หญิงปริมาโวหารสุชนผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธี ทางนี้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้ออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพราษฎรในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าเพื่อเป็นการรักษาเยียวยาภายหลังจากประสบเหตุอุทกภัยโดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพรวม303รายกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่โรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรคระบบทางเดินอาหารโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดโรคระบบทางเดินหายใจและโรคระบบประสาท จากนั้นทางคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอาการผู้ป่วยติดเตียงจำนวน3รายกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดเชียงรายเกิดอุทกภัยช่วงระหว่างวันที่ 14 สิงหาคม ถึง 3 ตุลาคม 2567 ส่งผลให้ราษฎรได้รับผลกระทบในพื้นที่ 18 อำเภอ 105 ตำบล 973 หมู่บ้าน 52 ชุมชน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 90,618 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 16 ราย บาดเจ็บ 3 ราย ทั้งนี้สถานการณ์อุทกภัยได้คลี่คลายและเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว วันนี้ที่สำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร นางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานกปร.เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายในโครงการประกวดภาพถ่ายภายใต้หัวข้อ 72 พรรษาทศมราชาสืบสานงานพัฒนาปวงประชาร่มเย็นเป็นสุขเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทุกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่ราษฎรโดยมีผู้ส่งภาพถ่ายเข้าร่วมประกวดจำนวน 372 ภาพจาก 130 คน แบ่งเป็นประเภทนิสิตนักศึกษา ระดับอุดมศึกษา 38 คน และประเภทประชาชนทั่วไป 92 คน โดยภาพถ่ายผ่านเกณฑ์การตัดสินได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ แบ่งเป็นรางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 และอันดับ 2 และรางวัลชมเชย ผลงานที่ได้รับรางวัลจัดแสดงณห้องจัดแสดงนิทรรศการสำนักงานกปร.แต่ละภาพมีความสวยงาม และสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาในมิติต่างๆ ที่สร้างประโยชน์สุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์